สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ เด่นสิบหน่วยบนนะคะเทียบชนนะคะสองสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยแสข้อมูลทางจิตและความน่าจะเป็นเท่านั้นนะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะฝนตกนะคะทั้งวันเลยนะคะแอดก็ว่างทำคลิปให้วันนี้นะคะก็ ต้องทำนะคะทั้งเสียงฝนนะคะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังแล้วอู้อี้ฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ให้ใช้หูฟังช่วยนะอาจจะ อ่าเสียงดังนิดนึงนะคะต้องขอโทษขออภัยนะคะถ้ารอให้ฝนหยุดเนี่ยน่าไม่หยุดน่าจะไม่หยุดนะคะเพราะว่า ครึ้มแบบนี้เนี่ยน่าจะตกทั้งวันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด่นสิบหน่วยบนเนี่ยสูตรเก่าเนี่ยที่ยังเดินอยู่นะคะก็มีนะคะแต่ว่า ในงวดนี้เนี่ยแอดเลือกสูตรใหม่นะคะเพราะว่าสูตรเก่า น่าจะมีสองสูตรนะคะที่ลงกันคนละคลิปเนี่ย อ่าเขาได้ตัวชนนะคะแอดก็เลยอยากได้นะ ตัวที่เป็นการจับคู่ชุดนะแอดก็เลยเลือกสูตรใหม่นะคะนำเสนอทั้งสองสูตรเลยนะถ้าเพื่อนๆอยากได้สูตรเก่าให้เพื่อนๆไปดูคลิปเก่าได้นะคะเรามาดูกันนะคะสถิติของสูตรที่หนึ่งเนี่ยสามสิบเจ็ดงวด สถิติอยู่ตรงนี้นะคะสามสิบเจ็ดงวดนะแต่ว่าแอดแคปมานะคะได้สิบห้างวดนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเรามองนะคะก็มานะคะที่สิบนะคะติดเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะงวดที่ผ่านมาก็มาที่สิบนะเด่นห้าแปดสองออกสามสองสี่นะคะเข้ามาที่สองหลักสิบ สูตรนะคะเราจะใช้สิบบนนะคะสองครั้งหน่วยบนสองครั้งสิบล่างสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกนะคะเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่นะเท่ากับสามนะคะเราจะได้นะเด่นสิบหน่วยในสูตรที่หนึ่งนะคะหกเก้าสามแต่สูตรเก่าของเราเนี่ยเป็นสูตรที่เดินยาวขั้นเทพนะสี่สิบกว่างวดนะคะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆชอบสูตรที่เดินยาวขั้นเทพนะ ให้ไปดูคลิปเก่าได้เลยนะคะ อันนี้สามสิบเจ็ดงวดนะเรามาดูนะคะสูตรที่สองแอดก็เลือกมาสามสิบเจ็ดงวดเท่ากันนะแต่สามสิบเจ็ดงวดเนี่ยก็ถือว่ายาว ถือว่าเดินยาวอยู่นะคะ สูตรอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมาหน่วยนะคะมีงวดนี้เนี่ยที่โผล่ไปสิบนะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยเด่นที่ศูนย์สามสี่ออกสามสองสี่ก็มาที่หน่วยนะคะสูตรที่สองเนี่ยมาหน่วยมากกว่าสิบนะคะ สูตรเราจะใช้หลักพันร้อยบนสี่ครั้งหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกค่าคงที่แปด ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดนะเท่ากับแปดแปดบวกสามเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเราจะได้นะคะ เด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สองค่ะแปดหนึ่งสอง ครบแล้วนะคะทั้งสองสูตรนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะเวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะ อันนี้แอดยกตัวอย่างมาให้นะคะสี่งวดนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออกนะ สามห้าสองฮะ ชนที่สองฮะแล้วก็กันฮะทำไมถึงต้องมีตัวกันฮะกันฮะในกรณีที่บางงวดเนี่ยชนแล้วก็ไม่มาฮะ กันก็คือตัวที่ไม่ชนนั่นแหละเอามากันฮะคู่ชุดห้าเก้าห้าสามแปดเก้าแปดสามถ้าชนหนึ่งตัวกันสี่คู่ชุดไปกลับถ้าชนสองตัวกันหนึ่งคู่ชุดฮะ ในงวดนี้ออกมาที่สามห้าสองฮะก็เข้ามานะฮะที่ตัวชนสองฮะงวดต่อมาชนที่เก้ากับสองฮะกันหกสามออกมาที่สามเก้าสองฮะในงวดนี้เนี่ยเข้ามาสองตัวนะฮะตัวชนเก้าสอง งวดต่อมาชนที่สี่กับเจ็ดกันหนึ่งแปดผลรางวัลออกมาที่สองสี่หกฮะในงวดนี้มาตัวชนนะฮะสี่ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะฮะ ไม่ชนจับคู่นะห้าศูนย์ห้าสามห้าสี่แปดศูนย์แปดสามแปดสี่สองศูนย์สองสามสองสี่ในกรณีที่ไม่ชนแบบนี้นะคะจับคู่ชุดได้ทั้งหมดเก้าคู่ชุดนะคะไปกลับนะคะถ้าเพื่อนๆซื้อเนี่ยก็ต้องกลับตัวด้วยนะคะออกมาที่สามสองสี่นะคะก็เข้ามาคู่ชุดนะคะสองสี่ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับงวดนี้นะคะแอดเลือกมาแบบไม่ชนนะคะจะได้มีตัวจับคู่ชุดนะคะ จับคู่ชุดนะหกแปด หกหนึ่งหกสอง เก้าแปด เก้าหนึ่งเก้าสอง สามแปด สามหนึ่ง แล้วก็สามสองค่ะ หกแปด หกหนึ่ง หกสอง เก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง สามแปด สามหนึ่ง สามสองนะคะเก้าคู่ชุดนะคะไปกลับนะคะสำหรับสองตัวบนนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเพื่อนๆชอบคู่ชุดสองตัวบนตัวไหนนะคะลองเลือกนะคะวิเคราะห์พิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะลองรวบรวมข้อมูลดูนะคะแล้วก็ลองเอาไปจับดูนะคะว่าตัวไหนน่ะที่ชนกันนะคะกับที่แอดลงข้อมูลไปบ้างนะคะก็จะเป็นตัวที่เด่นที่สุดในงวดนี้นะคะก็ถ้าชอบเลือกนำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ